งานนี้นะคะทำเอาหนุ่มหน้าใสนะคะ อย่างอัพภูมิพัฒน์ค่ะ เป็นปลื้มสุดๆเลยค่ะสำหรับการเตรียมจัดกิจกรรมไลฟ์ปาร์ตี้ในชื่อ Exclusive Live Streaming อัพภูมิพัฒน์ 27 Birthday Celebration 2021 ฉลองเบิร์ดเดย์อายุครบ 27 ปีค่ะในวันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ โดยให้แฟนๆ ทั่วโลกเนี่ยได้เข้าร่วมฟินกันแบบสุดๆ เลยค่ะ เอาให้หายคิดถึงกันไปเลย ผ่านการพรีออเดอร์ photobook Exclusive What's up photobook ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะมอบให้กับแฟนคลับที่รัก แล้วก็อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด
เริ่มจากตัวผมกับพี่จัสตินแหละครับว่า เราอยากจะ เริ่มทำอะไรที่เราจะได้ใกล้ชิดกับพี่ๆน้องๆทุกคนมากขึ้น ก็เลยออกมาเป็นไอเดียของ photobook เกิดขึ้นมา แล้วก็การที่จะทำให้ photobook เนี่ย คือตัวผมเองผมก็อยากจะให้ photobook มันแตกต่าง มันไม่เหมือนกับ photobook ที่ เป็น photobook เฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันมีความทรงจำเราอยากให้มันมี ความรู้สึกความแบบมี emotional state ที่อยู่กับ photobook เล่มนี้ เราก็เลยนอกจากที่จะมีทั้ง benefit ที่เป็น photocard แล้วมีโปสเตอร์แล้วก็เลยทำเป็น live streaming ขึ้นมาด้วย เป็นเหมือน birthday celebration ที่อยากให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมจอยกันมาร่วม มาอยู่ด้วยกันมาร่วมสร้างวันเกิดนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นข่าวว่ามีแฟนคลับทั่วโลกนี้จัด 35 โปรเจกต์ให้ด้วยใช่ไหมครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบโอ้โหแบบเป็นงานยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันเกิดเนี่ยอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคเราก็รอวันเกิดว่าแบบเอ้ยจะวันเกิดแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ซื้อของขวัญวันเกิดให้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มโตขึ้นมาวันเกิดมันก็เหมือนเราก็แบบไม่ได้อยากได้ ของขวัญอะไรที่แบบ เป็นของเล่นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรแล้วมันก็แบบมันแบบว่าความตื่นเต้นความรู้สึกเหล่านี้ก็ค่อยๆน้อยลงเนาะตามอายุที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยมันพิเศษมากๆครับผมคือ เรารู้สึกเลยว่า มันเป็นความรู้สึกที่เราอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ ไม่ถูกจริงๆคือก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่จัดโปรเจกต์ให้ จัดโปรเจกต์ให้ทุกๆโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็รู้สึก
ครับ
ดีใจมากๆตื้นตันมากๆแบบ grateful มากๆจริงๆที่ทุกคนแบบเห็นทุกคนตั้งใจทำแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าความตั้งใจเหล่านี้มันส่งผ่านมา จากโปรเจกต์ต่างๆทุกอันที่ผมได้เข้าไปดูหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบได้รู้สึกถึงมันได้รู้สึกถึงความตั้งใจของทุกคนจริงๆก็
อืม
อยากจะขอบคุณมากๆแล้วก็ความรู้สึกแบบ ความรู้สึกที่ดีอ่ะที่ผมพูดถึงอ่ะมันอธิบายออกมาไม่ถูกจริงๆว่าคำว่าอะไรที่จะมานิยามความรู้สึกนี้
ครับ วัยเด็กของอัพเป็นยังไงบ้างครับช่วยเล่าวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
วัยเด็กก็ จะออกเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนว่าตอนเด็กๆเราก็ ตั้งใจเรียนมากๆเราก็แบบ ชอบที่จะได้เห็นตัวเองแบบ ได้เกรด 3.8 3.9 4 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดีใจพ่อแม่ดีใจเราเห็นพ่อแม่ดีใจเราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงจุดหนึ่งเราก็อยากจะ เปลี่ยนบ้างไม่อยากเบื่อแล้วเป็นเด็กเนิร์ดอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากจะแบบ เอ้ยลองแบบ
อืม
เก็บมาจากหน้าห้องเป็นกลางห้อง
ครับ
ไอหลังห้องบ้าง ก็คิดว่าครบทุกรสชาติที่ผ่านมาในช่วงวัยเด็กเหมือนกันครับผม
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ